เมื่อวันอาทิตย์ที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายนางาโน่ประเทศญี่ปุ่นได้จัดพิธีทอดผ้าป่า ฉลองครบรอบ 20 ปีในการสร้างวัดค่ะ โดยในภาคเช้านะคะ เป็นพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะ โดยมีกัลยาณมิตรศรีสวัยการะเกต กัลยาณมิตรทิติมายูฮารากิ เป็นผู้นำกล่าว พร้อมน้อมนำพานธูปเทียนแพถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ค่ะ ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีล 5 แล้วก็กล่าวคำถวายปานะ โดยมีกัลยาณมิตรวิชุดา มัตสึโมโตะ กัลยาณมิตรวรรณา โยชิโอกะ เป็นผู้นำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายค่ายานพาหนะ โดยมีกัลยาณมิตรปราณี ซากตะ กัลยาณมิตรงามตา คอนโด และกัลยาณมิตรอริสราโซมะ เป็นผู้นำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรค โดยมีกัลยาณมิตรประคอง อากิบะ กัลยาณมิตรวันสิดา วัสิดา การทันกร กาดทันกรนะคะ เป็นผู้นำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน มีกัลยาณมิตรพิมวันโจโนะ กัลยาณมิตรสุนิสาทาเคชิเงะ กัลยาณมิตรศรีสวัยการะเกต เป็นผู้นำกล่าวคำถวาย จากนั้นสาธุชนได้พร้อมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์จำนวน 19 รูปค่ะ ที่ได้เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญ พร้อมทั้งประกอบพิธีตัดเค้กฉลองชัย 20 ปีวัดพระธรรมกายนางาโน่นะคะ แล้วก็พิธีเปิดโรงทานบารมีของเหล่าผู้นำบุญที่นำอาหารมาออกร้านในครั้งนี้ด้วยค่ะ บรรยากาศคึกคักนะคะสำหรับภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าเพื่อฉลองชัยครบรอบ 20 ปี ในการสร้างวัดในจังหวัดนางาโน่โดยคณะเจ้าภาพผู้มีบุญได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญพระไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ภายในห้องปฏิบัติธรรม โดยท่านประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัยและก็ปฏิบัติธรรมตามเสียงของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่า โดยมีกัลยาณมิตรศรีสวัยการะเกต กัลยาณมิตรทิติมายุฮารากิเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรมมีกัลยาณมิตรยุพินคำล่า กัลยาณมิตรเกศรอากิบะ และกัลยาณมิตรพัชราชิมิสุเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ค่ะ นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีสักการะพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารด้วยดอกไม้ของหอม และพิธีปิดแผ่นทองรูปหล่อหลวงปู่ ภายในพิธีกรรมท่านประธานสงฆ์ได้นำอธิษฐานจิตและนำปฏิบัติธรรม จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำปิดแผ่นทองตามด้วยคณะประธานเอกบรมเศรษฐี และเจ้าภาพประธานรองตามลำดับ ซึ่งพิธีกรรมในครั้งนี้สร้างความปลาบปลื้มใจให้กับผู้มีบุญทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะ